สวัสดีในฐานะผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซฉันมักจะเจอลูกค้าที่คิดว่าเมื่อเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซเปิดตัวแล้วยอดขายจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ น่าเสียดายที่มักจะไม่เป็นเช่นนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแบรนด์ของคุณเป็นแบรนด์ใหม่ แม้ว่าเว็บไซต์ของคุณจะเป็นแบบสาธารณะแต่ทุกคนสามารถเห็นได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนสามารถค้นพบได้ยังมีงานต้องทำอีกมาก เราสามารถแบ่งงานออกเป็นสองส่วนการขายและการตลาด งานขายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงบุคคลเพื่อทำการขาย งานของการตลาดคือการสร้างเนื้อหาเพิ่มเติมสำหรับแบรนด์ของคุณและวางไว้บนแพลตฟอร์มต่างๆ แม้ว่าคุณจะดำเนินธุรกิจอีคอมเมิร์ซแต่การขายและการตลาดทั้งหมดไม่จำเป็นต้องทำออนไลน์ทั้งหมด คำจำกัดความของธุรกิจอีคอมเมิร์ซคือลูกค้าของคุณซื้อสินค้าของคุณทางออนไลน์จากร้านค้าอีคอมเมิร์ซของคุณคุณไม่มีร้านค้าปลีก อย่างไรก็ตามลูกค้าของคุณไม่จำเป็นต้องรู้จักคุณทางออนไลน์เท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับแบรนด์ของคุณแบบออฟไลน์ วิธีที่ดีที่สุดในการขยายธุรกิจของคุณคือการดำเนินกิจกรรมการขายและการตลาดทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ เริ่มต้นด้วยแคมเปญการขายเพื่อขยายธุรกิจอีคอมเมิร์ซของคุณ อย่างที่ฉันได้กล่าวไปแล้วการขายมีไว้เพื่อดึงดูดให้ผู้คนซื้อ สำหรับแบรนด์กิจกรรมการขายของคุณอาจเกี่ยวข้องกับการพัฒนาธุรกิจมากกว่านั่นคือการติดต่อกับพันธมิตรต่างๆเพื่อจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคุณ นี่อาจหมายถึงการเข้าร่วมแคมเปญเครื่อยเพื่อค้นหาพันธมิตรที่เหมาะสมในการวางผลิตภัณฑ์ของคุณในร้านค้าที่มีหน้าร้านจริง หากคุณสร้างเครือข่ายผู้ค้าปลีกที่ดีได้คุณสามารถอัปเดตเว็บไซต์ของคุณเพื่อให้ราคาพิเศษเมื่อซื้อสินค้าจำนวนมากจากคุณ คุณยังสามารถตั้งค่าระบบ Dropshipping สำหรับผู้จัดจำหน่ายของคุณเพื่อขายให้คุณจากนั้นจึงส่งสินค้าของคุณไปยังลูกค้าของพวกเขา กิจกรรมการขายอื่นๆอาจเกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมของกลุ่มหรือชุมชนที่มีอยู่เพื่อส่งเสริมชื่อแบรนด์ของคุณ กลุ่มเหล่านี้อาจเป็นบริษัทที่คุณทำงานด้วยผ่าน HR โรงเรียนที่คุณทำงานด้วยผ่านกลุ่มสมาพันธ์นักเรียนหรือผู้จัดงานหรือกลุ่มผลประโยชน์ กิจกรรมการขายยังสามารถดำเนินไปพร้อมกับกิจกรรมการบริการลูกค้าได้อีกด้วยเมื่อผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าถามเกี่ยวกับแบรนด์ของคุณคุณสามารถลองปิดดีลด้วยการเสนอราคาพิเศษหรือคูปอง กล่าวโดยสรุปแคมเปญการขายเกี่ยวข้องกับการติดต่อส่วนตัวกับคู่ค้าหรือลูกค้าของคุณเพื่อปิดดีลและนำยอดขายมาสู่ร้านอีคอมเมิร์ซของคุณ มาคุยกันเรื่องการตลาด ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แคมเปญการตลาดสามารถเป็นได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ กิจกรรมการตลาดออฟไลน์อาจรวมถึง เป็นพันธมิตรกับผู้ค้าปลีกรายอื่นเพื่อให้ตราสินค้าของคุณพิมพ์บนโบรชัวร์โดยทั่วไปคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผู้ค้าปลีกเหล่านี้ผ่านกิจกรรมการขาย ทำโบรชัวร์ของคุณเองและแจกจ่ายไปตามบ้านหรือที่ทำงาน ซื้อพื้นที่โฆษณาแบบออฟไลน์เพื่อแสดงแบรนด์และเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซของคุณ ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในระหว่างงาน ต่อไปนี้คืองานด้านการตลาดออนไลน์ฟรีที่แนะนำซึ่งคุณสามารถทำได้สำหรับร้านค้าอีคอมเมิร์ซของคุณ 1. งาน SEO ให้คุณค้นพบโดย Google 2. สร้างบัญชีโซเชียลมีเดีย 3. สร้างเนื้อหาใหม่เกี่ยวกับแบรนด์และผลิตภัณฑ์ของคุณเพื่ออัปเดตบนเว็บไซต์และบัญชีโซเชียลมีเดียของคุณ 4. ตั้งค่า Google Merchant Center เพื่อให้พบผลิตภัณฑ์ของคุณบน Google Shopping ต่อไปนี้คืองานการตลาดออนไลน์ที่มีค่าใช้จ่ายที่แนะนำซึ่งคุณสามารถทำได้สำหรับร้านค้าอีคอมเมิร์ซของคุณ 1. การตลาดผ่านเครื่องมือค้นหาทำให้เว็บไซต์ของคุณถูกค้นพบได้ง่ายในเครื่องมือค้นหาของ Google ใช้มันหลังจากที่คุณปรับแต่งเว็บไซต์ของคุณให้มีศักยภาพสูงสุดแล้ว 2. มีส่วนร่วมกับผู้สร้างเนื้อหาเพื่อผลิตเนื้อหาให้กับคุณ 3. ให้ผู้มีอิทธิพลมีส่วนร่วมกับผู้ติดตามที่เหมาะสมเพื่อรับคำแนะนำสำหรับแบรนด์ของคุณ 4. ใช้โซลูชันการสนับสนุนที่จัดทำโดย Shopee และ Lazada เพื่อเพิ่มการมองเห็นของคุณบนแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งเหล่านี้ ฉันหวังว่านี่จะช่วยให้คุณมีความคิดที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คาดหวังจากเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซเมื่อเปิดตัว นอกจากนี้เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซของคุณอาจมีประโยชน์มากกว่าการขายโดยตรงให้กับผู้บริโภค ดังนั้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องแปลงความต้องการทางธุรกิจอื่นๆของคุณให้เป็นดิจิทัลด้วยการตั้งค่าที่เหมาะสมที่สามารถปรับแต่งได้ หากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับวิธีทำให้ธุรกิจของคุณก้าวไปข้างหน้าโปรดอย่าลังเลที่จะติดต่อฉัน สิ่งที่ดีที่สุดในธุรกิจอีคอมเมิร์ซของคุณ